อ่ะพร้อมพร้อมกันเลยเข้ามาพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย อ่ะกิ๊กมา อ่ะมา
เดี๋ยวรอรอให้เขาเลย สอเชิญเชิญข้างใต้ฐานพระเจดีย์เลยครับ คุณออฟนะท่านนายกนานพท่านประหลวงเลโค กำนัน ท่านสจ เลขาสจหนึ่ง เลขาท่านเลขาท่านสสเลขาท่านสสท่าน น่าจะครบ
กิ๊กกิ๊ก อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกัน
ทำทั้งเก้าเล่มจุดเสร็จแล้วก็เข้ามาจุดเทียนขันห้าข้างในเลยนะครับ โยมอำนาจโยมกาญจนาแม่อำนวยแม่ปิมมาข้างใต้ข้างใต้เจดีย์ครับ อีกอีกห้าท่านครับ อ่าจุดเดี๋ยวเทียนเราเทียนเราแป๊บนึงจุดตรงนั้นโยมเราเราแป๊บนึงตรงนั้นดูตรงนั้น นะครับแล้วก็ ท่านเลขาท่านสจนะครับได้เข้ามาจุด เข้ามา <laughs> อ๋อ อดีตกำนันนะครับเป็นเลขาท่านสส เชิญเชิญข้างใต้ฐานพระเจดีย์เลยครับ เดี๋ยวต้องบอกว่าห้าครบยังครับ อ่าที่ท่านที่ยังไม่ได้จุดนะครับเข้ามามันน่าจะเกินนะครับ ท่านสจ เลขาสจหนึ่ง เลขาท่านเลขาท่านสสเลขาท่านสสท่าน น่าจะครบ
กิ๊กกิ๊ก อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกัน
นัชมัยสันเสถียร อ่าอานมโยมนัชมัยสันเสถียรเข้ามาข้างในนะครับเข้ามาจุดเทียนบูชาห้ากุฏา ท่านสจท่านผู้ช่วยสจ เข้ามาข้างใต้เลยนะครับคุณหมอสิริ ลักษณ์เข้ามาข้าง
เลยอ่ะพร้อมพร้อมกันเลยเข้ามาพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย อ่ะกิ๊กมา อ่ะมา
เดี๋ยวรอรอให้เขาเลย สอ เชิญเชิญข้างใต้ฐานพระเจดีย์เลยครับ ข้างใต้เลย นะครับแล้วก็ ท่านเลขาท่านสจนะครับได้เข้ามาจุด เข้ามา <laughs> เลขาท่านสจนะครับ ดังในนาม ที่ได้ได้กล่าวไป โยม ท่านสจท่านผู้ช่วยสจ เข้ามาข้างใต้เลยนะครับคุณหมอสิริ ลักษณ์เข้ามาข้างบาคุณออฟนะท่านนายกนานพท่านประหลวงเลโค กำนันมันน่าจะเกินนะครับ
เรียกกำนันหมอหมอ
เดี๋ยวต้องบอกว่าห้าครบยังครับ อ่าที่ท่านที่ยังไม่ได้จุดนะครับเข้ามา ท่านสจท่านผู้ช่วยสจ เข้ามาข้างใต้เลยนะครับคุณหมอสิริ ลักษณ์เข้ามาข้างข้างใต้เลย นัชมัยสันเสถียร อ่าอานมโยมนัชมัยสันเสถียรเข้ามาข้างในนะครับเข้ามาจุดเทียนบูชาห้ากุฏาสอเชิญเชิญข้างใต้ฐานพระเจดีย์เลยครับ อ อดีตกำนันนะครับเป็นเลขาท่านสเป็นนี่หมด ข้างข้างใต้เจดีย์เลยนะครับเข้ามาข้างใต้เจดีย์ท่าเทียน หน้าบ้านโลกุตระ อ๋ออ๋อทำทั้งเก้าเล่มจุดเสร็จแล้วก็เข้ามาจุดเทียนขันห้าข้างในเลยนะครับ โยมอำนาจโยมกาญจนาแม่อำนวยแม่ปิมสอ เชิญเชิญข้างใต้ฐานพระเจดีย์เลยครับ นัชมัยสันเสถียร อ่าอานมโยมนัชมัยสันเสถียรเข้ามาข้างในนะครับเข้ามาจุดเทียนบูชาห้ากุฏา นัชมัยสันเสถียร อ่าอานมโยมนัชมัยสันเสถียรเข้ามาข้างในนะครับเข้ามาจุดเทียนบูชาห้ากุฏา
เลยอ่ะพร้อมพร้อมกันเลยเข้ามาพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย อ่ะกิ๊กมา
ดูรอรอให้เขาเลย ท่านสจ เลขาสจหนึ่ง เลขาท่านเลขาท่านสสเลขาท่านสสท่านวิมาข้างใต้ข้างใต้เจดีย์ครับ อีกอีกห้าท่านครับ อ่าจุดเดี๋ยวเทียนรอเทียนรอแป๊บนึงจุดตรงนั้นอยู่รอ รอแป๊บนึงตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ปาคุณออฟนะท่านนายกนานพท่านประหลวงเลโค อ่ากำนันห้วยน้ำใส โยมรุ่งชัยโยมสุนทรีคุณหมอศิริลักษณ์ โยมนัชมัยท่านสจแล้วก็ท่าน นัชมัยสันเสถียร อ่าอานมโยมนัชมัยสันเสถียรเข้ามาข้างในนะครับเข้ามาจุดเทียนบูชาห้าโกฏากข้างใต้เลย อันนี้หมด อ่าข้างข้างใต้เจดีย์เลยนะครับเข้ามาข้างใต้เจดีย์ถ้าเทียน อ่า นาวาโลกุตระข้างใต้ข้างใต้เจดีย์ครับ อีกอีกห้าท่านครับ อ่าจุดเดี๋ยวเทียนเราเทียนเราแป๊บนึงจุดตรงนั้นอยู่รอ รอแป๊บนึงตรงนั้นดูตรงนั้น ห้าโกถากนะครับห้าโกถากเป็นลำดับต่อไปก็จะมีโยม อ่านัชมัยสันเสถียรท่านสจ ธนากรบุญเลิศไว้น้ำใส โยมรุ่งชัยโยมสุนทรีคุณหมอศิริลักษณ์ โยมนัชมัยท่านสจแล้วก็ท่าน นะครับแล้วก็ ท่านเลขาท่านสจนะครับได้เข้ามาจุด เข้ามา น่าจะครบ
กิ๊กกิ๊ก อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกัน
อ๋ออ๋อสอเชิญเชิญข้างใต้ฐานพระเจดีย์เลยครับ เลขาท่านสจนะครับ ดังรายนาม ที่ได้ได้กล่าวไป โยม อันนี้หมด ข้างข้างใต้เจดีย์เลยนะครับเข้ามาข้างใต้เจดีย์ถ้าเทียน นาวาโลกุตระ เดี๋ยวต้องบอกว่าห้าครบยังครับ อ่าที่ท่านที่ยังไม่ได้จุดนะครับเข้ามาใต้เลย ข้างใต้เลย ท่าน โยมวินัยโยมวินัยครับเชิญข้าง ใต้ วินัยโกห้าโกถากนะครับห้าโกถากเป็นลำดับต่อไปก็จะมีโยม นัชมัยสันเสถียรท่านสจ ธนากรบุญเลิศเลขาท่านสจนะครับ ดังรายนาม ที่ได้ได้กล่าวไป โยมห้าโกถากนะครับห้าโกถากเป็นลำดับต่อไปก็จะมีโยม นัชมัยสันเสถียรท่านสจ ธนากรบุญเลิศสอเชิญเชิญข้างใต้ฐานพระเจดีย์เลยครับ ปาคุณออฟนะท่านนายกนามนพท่านประหลวงเลโค กำนัน
คุณออฟ
น่าจะครบ
ให้คุณออฟคุณออฟ กิ๊กกิ๊ก อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกัน
อันนี้หมด ข้างข้างใต้เจดีย์เลยนะครับเข้ามาข้างใต้เจดีย์ท่าเทียน นาวาโลกุตระห้าโกถากนะครับห้าโกถากเป็นลำดับต่อไปก็จะมีโยม นัชมัยสันเสถียรท่านสจ ธนากรบุญเลิศทำทั้งเก้าเล่มจุดเสร็จแล้วก็เข้ามาจุดเทียนขันห้าข้างในเลยนะครับ โยมอำนาจโยมกาญจนาแม่อำนวยแม่ปิมข้างใต้เลย ท่านสจท่านผู้ช่วยสจ เข้ามาข้างใต้เลยนะครับคุณหมอสิริ ลักษณ์เข้ามาข้าง ท่านสจ เลขาสจไหน เลขาท่านเลขาท่านสสเลขาท่านสสท่านวิ เป็นนี่หมด